Morning Podcast by โค้ชจิ๊บ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Morning Podcast เริ่มวันใหม่ยังมีพลังครับ กับโค้ชจิ๊บนะครับ ก่อนอื่นผมต้องขออภัยนะครับสำหรับหลายๆท่านที่เฝ้ารอ Morning Podcast ของเราอยู่หลายวันเลย เพราะเนื่องจากผมไป จัดการกับภารกิจนะครับ ซึ่งเป็นภารกิจที่ หลายๆท่านน่าจะพอทราบนะครับ ผมต้องนำพาสุภาพสตรี 13 ชีวิตนะครับ เดินทางไปที่จังหวัดอุทัยธานี เพื่อเข้า ร่วมสัมมนาที่ชื่อว่า Love Retreat นะ เป็นสัมมนาที่จะนำพา ให้คนที่รู้สึก ปิดใจ รู้สึกเปราะบาง หรือรู้สึกกลัวความรัก บางคนมีความรักอยู่ก็ไม่กล้าเปิดใจ ผมทำให้ทั้ง 13 ท่านได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง กล้าที่จะมีความรัก กล้าที่จะเปิดใจรับความรัก ซึ่งก็ผลลัพธ์นะครับ เป็นที่น่าพอใจทั้งผู้สอน แล้วก็ผู้มาเรียนรู้นะครับ ก็เลยทำให้ผมพลาดที่ไม่ได้มาคุยกับทุกท่านหลายต่อหลายวันแต่ ต่อจากนี้จะกลับมาแล้วครับ วันนี้นะฮะเราจะมาเริ่มวันใหม่ กันอย่าง เป็นเรื่องราวที่สำคัญ เนื่องจากข้อมูลนี้เนี่ยก็เป็นข้อมูลบางส่วนที่ ผมใช้สอน ใน Love Retreat นะครับ แล้วก็ ใน Good Night Podcast ก็เพิ่งพูดออกไป นั่นก็คือในเรื่องของ การเป็นมนุษย์ ในหัวข้อของ Good Night Podcast ครับ สามารถตามไปฟังกันได้นะครับ รู้สึกชื่อตอน วิ สิ่งที่ผู้หญิงทำ และผู้ชายยิ่งรักขึ้น จนถวายตัว จน คบอย่างยั่งยืนประมาณนี้ครับ ซึ่งในบทความในพอดแคสต์ในครั้งนี้เนี่ย ผมก็จะนำส่วนหนึ่งมาพูดอีกครั้งหนึ่ง ที่นำมาพูดอีกครั้งหนึ่งด้วยเหตุผลที่ว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก และก็เป็นเรื่องที่ทำให้หลายๆคู่เนี่ย ไม่สามารถประสบความสำเร็จในความรัก กันก็เยอะ นั่นคือการเป็นมนุษย์นั่นเอง การเป็นมนุษย์ มันคืออะไรใช่ไหมครับ การเป็นมนุษย์ ทำไมเราถึง ยังเป็นไม่พอเหรอโค้ชถึงต้องเอามาพูดตรงนี้ การเป็นมนุษย์ที่แท้จริงในความหมายนั่นก็คือการที่ เราแสดงออก ถึงความรู้สึก ที่เรามีในหัวใจ มิใช่เป็นความรู้สึกที่เราปั้นแต่ง หรือเป็นความรู้สึกที่แสดงออกจากความกลัวให้กับผู้อื่น ได้รู้สึก เพราะที่ผ่านมานะครับบางครั้งเนี่ยเราเสียใจ แต่สิ่งที่เราทำคือเราเก็บเอาไว้ บางครั้งเราต้องการความรักครับ แต่สิ่งที่เราทำคือ นิ่งเงียบ บางครั้งเราต้องการให้คนรักรักเรา มีความสัมพันธ์อันดี แต่สิ่งที่เราทำคืออะไรครับเย็นชา มันทำให้คนที่อยู่กับเรา หรือแม้กระทั่งตัวเราเองนั้น เกิดความงงครับ งงว่าสรุปแล้วเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ ความรู้สึกที่เราควรจะมีต่อกัน หรือความสัมพันธ์ที่เรามีต่อกันเนี่ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่ ลึกซึ้งขนาดไหนกันแน่ เพราะหากผู้หญิงคนหนึ่ง รู้สึกว่าการร้องไห้เป็นสิ่งที่อาจจะเสียศักดิ์ศรี การพูดเปิดใจอาจจะเป็นสิ่งที่อีกฝั่งหนึ่งรู้สึกว่าไร้สาระ สิ่งที่ผู้หญิงคนนี้ทำคืออะไรครับ เก็บมันไว้ อดทนมันไว้ อดกลั้นมันไว้ แล้วก็ไม่แสดงออกให้คนที่เราอยู่ด้วย รู้สึกได้เลย เมื่อคนที่อยู่ด้วยไม่สามารถรู้สึกความรู้สึกเหล่านี้ได้ เขาก็จะเหมารวมไปว่าอ๋อ เราก็คงจะไม่ได้ รู้สึกอะไรกับเขามากมาย หรือหนักๆคือสับสนกันทั้งคู่ครับ นี่ต่างหาก คือสิ่งที่ผมอยากจะ เอามาอธิบายให้ฟัง นั่นก็คือความเป็นมนุษย์ ภาษาอังกฤษ เขาใช้คำว่า humanity นะฮะ หรือในอีกคำหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันเชื่อมโยงกัน นั่นก็คือ vulnerable บางครั้งนะเราแปลคำว่า vulnerable เนี่ยแปลว่าความอ่อนโยน แต่จริงๆมันคือความเป็นมนุษย์ ผมอยากจะเอาตัวอย่างนี้มาให้ทุกท่านลองพิจารณากับผมนะ ว่าหากทุกท่านเนี่ย ได้มองนะคนในวงการบันเทิง ไม่ว่าจะเป็นดารานักร้องหรือว่า พิธีกรเซเลบริตี้อะไรก็ตาม สองคนมีความต่างกันตรงที่ว่าคนแรก เป็นคนที่สวยสง่า เข้าถึงยาก ทุกอย่างต้องเป๊ะ ในคำพูดของเขา ในการกระทำของเขา สีหน้าของเขาการที่เขาออกมาเจอกับสาธารณชน ทุกอย่างของเขาถูกจัดสรรไว้อย่างงดงาม กับ อีกท่านหนึ่งนะครับซึ่งจะเป็นดาราหรือเป็นเซเลบริตี้อะไรก็ตาม เป็นคนที่หน้าตาดีน่ารัก ดูแล้วคุยง่ายจิตใจดี อยู่ใกล้ๆแล้วน่าจะเบาสบาย และเราสามารถเห็นกิจกรรมอะไรหลายๆอย่างของเขาที่ทำแล้วมัน ที่ภาษาชาวบ้านเรียกว่าติดดินนะฮะ สองคนเนี้ย เราจะมีความรู้สึกแตกต่างกันไหม ถ้าให้ผมตอบนะฮะ ผมรู้สึกว่าผมกล้าที่จะอยู่ใกล้ หรือกล้าที่จะวิ่งเข้าไปทัก และแสดงความชื่นชอบกับคนที่สองง่ายกว่า ซึ่ง ผมก็มานั่งคิดทำไม คำตอบก็น่าจะเป็นเพราะว่า เรารู้สึกว่าคนที่สองเนี่ยเขาแสดงตัวตนของเขาออกมาให้เรา เห็นโดยที่ มันไม่สามารถทำให้เรารู้สึกกลัวก็ได้ เพราะเนื่องจากเขาก็เป็นคนคนหนึ่งเหมือนกันเป็นคนที่ น่าจะเหมือนกับเราในบางส่วนในบางเรื่อง เราก็เลยกล้าที่จะอยู่ ไม่ได้บอกว่าแบบที่หนึ่งผิดนะครับ แต่แบบที่สองเนี่ย มันเป็นแบบที่เรารู้สึกเข้า ถึงได้ง่าย อยู่ใกล้ได้ง่าย แล้วลองเอาความคิดนี้มาปรับใช้กับคู่รักสิ คุณจะ ดู ปกป้องความรู้สึกตัวเอง ดูภาพพจน์ของตัวเอง ไม่กล้าแสดงออกถึงความรู้สึกที่แท้จริงเช่นความเศร้าความเจ็บปวดความเหงาหรือการต้องการความรัก คุณจะมีความสัมพันธ์แบบไหน แต่ในทางกลับกัน คนรักของคุณสามารถรู้สึกถึงความ รู้สึกของคุณได้ง่าย คุณเป็นอะไรคุณก็บอก คุณอยากได้อะไรคุณอยากรู้อะไรคุณก็ถามด้วยความอ่อนโยน โดยการที่ไม่ได้โทษกันแต่เป็นการบอก จากสิ่งที่มีอยู่ในหัวใจจริงๆ คุณลองคิดดูนะ ว่าแบบไหน มันจะทำให้คุณรู้สึก สามารถมีระยะห่างกับคนรัก ได้น้อยลง หรือแบบไหน ที่เขาสามารถเปิดใจกับคุณได้ง่ายขึ้น สิ่งที่ผมอยากมาแชร์ในวันนี้ครับมันก็เกิดจากหลายๆเคสที่ผมได้ อย่างที่บอกฮะ หลายๆเคสที่เราได้ไปร่วมประสบการณ์กันที่จังหวัดอุทัยธานี หรือแม้กระทั่งหลายเคส ที่ได้พูดคุยกับผมทางโทรศัพท์ หรือวิดีโอคอล ปัญหาจุดนี้เกิดขึ้นเยอะจนน่าใจหาย แต่ที่น่าเสียใจมากกว่านั้นคือ คนสองคนที่มีระยะห่างนี้ รักกัน อาจจะเป็นคุณที่ฟังอยู่ตอนนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะเชิญชวนทุกท่านในวันนี้นะครับ อยากให้ทุกท่านเริ่มจากคนที่คุณรักก่อน เริ่มเปิดใจก่อน เริ่มบอกความรู้สึก กล้าที่จะพูด กล้าที่จะถาม กล้าที่จะขอ ด้วยความน่ารักเพราะเรารักเขาไงฮะ ให้จำไว้ข้อหนึ่งเลยนะฮะว่า คุณกับเขาคือคู่รักกัน ไม่ใช่ศัตรูไม่ใช่คู่แข่ง แต่เป็นคนที่รักกัน แล้วถ้าใครงงสงสัยจะเปิดยังไงดีโค้ชหนูจะเริ่มพูดยังไง ลองคิดแบบนี้นะ พูดแบบคนที่รักกันนะครับ เราเห็นหน้าคนรักแล้วเรารู้สึกเอ็นดู รู้สึกน่าทนุถนอม รู้สึกว่าเขาสำคัญ นั่นแปลว่าสิ่งที่เราขอ บอกหรือพูดเนี่ยเรากำลังพูดกับคนที่เรารู้สึกอย่างนั้น แล้วเราจะทำอย่างไร ลองเอามุมมองนี้ไปคิดดูนะครับ ผมจะ เอาสิ่งนี้มาสอดแทรกในทุกๆพอดแคสต์ที่ผมได้มีโอกาสสื่อสารกับพวกคุณ เพราะเนื่องจากมันสำคัญ ถือว่าอันนี้เป็นอันแรกแล้วกันที่ลองไปทำดู ได้ผลอย่างไรอย่าลืมนะครับ add ไลน์มาที่ @ coach jibb นะครับตัว at และโค้ชจิ๊บ มาเล่าให้ฟังว่า ลองเอาไปทำแล้วเป็นอย่างไร หรือถ้าใครมีอะไรสงสัยนะครับ สามารถสอบถามมาได้ผ่านไลน์นี้เลยครับ ผมกับทีมงานผมอีก3ท่าน จะรอคุณอยู่ แอดมานะฮะแล้วเราให้คำปรึกษาฟรีในไลน์นี้ ก็ขออนุญาต broadcast ผลงานอะไรต่างๆของเรา ด้วยกันแล้วกัน เอาละครับผมหวังว่า สิ่งที่ผมแชร์ในวันนี้ น่าจะเป็นแสงสว่างในหัวใจของคุณ เพื่อให้คุณกล้าไปเปิดใจ กล้าไปบอกความในใจ กล้าไปขอ กล้าจะบอกความรู้สึกกับคนรักของคุณ ลองสักเรื่องหนึ่งในวันนี้ก่อน ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านนะครับ Good morning ครับ